ไม่ค่อยกินเขาเลย
สวัสดีพี่น้องมากินข้าววันหยุดน้ำกันครับ ออมน้องงัวอีกเดียวนี่โอ้อำล้ำ ฝีมือ คนบ้านมัวอีกเดียวมื้อนี่
เชฟขารั่ว
ตำหงฝีมือคนเฝ้าไร่ครับ
เรียกทำไมมันมีคนอยาก
เดี๋ยวนี้หมดก่อน
ทอดเครื่องในไก่ครับแซ่บๆมากินข้าววันหยุดน้ำกันครับแรงงานไทยในไต้หวัน
เกียงทำไมไว้อาจารย์อะไรกิน
ใครคุยก็คุยเรื่องกินก่อนแล้วกัน
โอ้หลายใหญ่ห้างครับ ตักก่อนเลย
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ให้อาจารย์ไปกิน
แซ่บแล้วแซ่บแล้วปลาร้าใส่เมื่อวานเบียร์พวกนี้นะ
ฮะ
พวกคุณสองคนนะ
บอกอยู่ว่าท่านจะเกิดที่
ไม่ได้เลย
นี่ดิไอ้กบไข่ก็มีเว้ย
ต้มไข่บอก บอกว่าเมื่อบอกว่าอยู่หนังขันนี่ มาตั้ง
ผักบุ้งเขาบอกไม่กินผักบุ้งอุ๊บเอาใส่เอาหยอด
หยอดมาลงนี่รถขั้นไปเอาแก้ว
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าใครไม่ใครผมผมได้ยินเสียงอยู่
ผักบุ้งสดบอกไม่กินนะผักบุ้งสด ผักบุ้งสดนะ
กินอยู่
ไม่รู้คุยโทรศัพท์หรือคุยอะไรกัน
เดี๋ยว เอาจะค่ำก่อน
เปียกไปก่อนเนาะ
กินก่อน
เดี๋ยวจะย่างไปเอาผักเรื่องมือ อ้อมหนองงัวอยู่ไต้หวันบ่ได้หากินง่ายๆเด้อนี่
บำรุงสายตา โอ้ ปลูกข้าวระว่างเนี่ยข้าวเหนียวก็ติด
ผักบุ้งพี่น้องปลูกไว้อยู่หลังโรงงาน
จันเลยปลูกตั้งแต่พ่อตัว
ส้มตำอย่ากินคำใหญ่นะมีแค่นี้นะ
พ่อตัวอะไร
หมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยนะ
อะไรพ่อตัวด้วยว่ามันสิบปี
เอาเจ้ามาให้เลย ส้มตำตำน้อยจังนึกว่าทำไม่ตำเยอะ
ตำเยอะมันไม่อร่อย
นะ
ตำน้อยๆพอได้เสียดายเนี่ย
ไม่เหลือเหลือไหมไม่เหลือนะไม่พอไม่เหลือ
เดี๋ยวว่าตำเยอะมันไม่หมด
เหลือ
เหลืออยู่บ่
ลูกใหญ่พี่ไม่ตำแกล้งตำน้อยๆเฉยเนี่ย
ผมกินก็กินเลยเออ
ตำเยอะไม่หมดครับว่า กินน้อยๆไม่แซ่บนะ
เลื่อนหน่อยๆเข้มๆ หน่อยๆเขาเทียบๆเข้าไปจะค้ำผู้เฒ่ามันว่า
กินข้าวเดี๋ยวว่า กินข้าวกินข้าวไม่พร้อมกันนะแบบกันเลยวันหยุดนี้คนละที่นะใครหิวก็กินไป
คือออมขึ้นนวดดีเลยว่าออมเครื่องในมัน
เขาอยู่สองคนพร้อมกันได้ไหน ใครหิวกินใครไม่หิวกิน
ด้วยบ่
มันก็เป็นนวดๆพี่ใส่ออมเครื่องในมัน
คุยตาคนเนาะ
ใช่ไหม
เวียดนามอยู่ปะ
ใครหิวก็กินไม่หิวก็ กินแล้วไม่พร้อมกัน
แกว่าแกว่าคือคือเสียบเลยคุยตาคนใส่ลงไป
ปกติพี่สายไม่ค่อยกินข้าวเช้าใช่ไหม
กินแต่กาแฟเรียบร้อยเลย
กาแฟ
อืม
กาแฟกับขนม
แล้วทีนี้จะไปรออะไร พี่ว่าตื่นเช้ามาบางทีไม่แน่ตีสามตีสี่ก็ตื่นมากินข้าว
ซื้อขนมปังมาก้อนหนึ่งตอนเช้ากาแฟป๋องหนึ่งอยู่แล้ว
เรียบร้อยเลยนะ
ครึ่งวัน หิวนะ ก็เลยไม่กิน เหมือนไปทางป่าปลูกผักปลูกหญ้าอยู่แถว ไม่รู้ว่าโรงงานใครปลูกหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ตัดทิ้ง
ไปทางป่านะ
ปลูกไปแล้วก็เป็นทั้งห้อง
ดันลอยแล้วเป็นคนลอยย่างดีๆเนาะ มอมใส่ไฟฟ้าบีดไป
เรียบร้อย
โผล่ลงมากลาง ก็ต้องรัดนี่ไปมันเป็นโค้นตม พุ่นแล้วรัดไปพุ่นแล้ว
แม่ปูทางนี้ไปเหมือนกันเลยแล้ว กูเขาว่าจะไป เอาเป็ดไปใส่ตรงนั้นนี่ชิบหายฝนมามันกลัวเว้ยวิ่งขึ้นขึ้นเลย ไม่เคยเป็ดกลัวนะ
เป็นไงอร่อยกว่าอาทิตย์ก่อนไหม
ก็เห็นเป็ดกลัวน้ำ
ไม่รู้ว่าปรับปรุงเลย ก็เหมือนเดิมหรือเปล่า
เหมือนเดิมเหรอผมว่ามันอร่อยกว่าอาทิตย์ก่อนอยู่
บอกมันไม่เหมือนกันเนี่ย ใส่มะระใส่ผักไอ้ซีอะไรผักหอมเปรย์ใส่ยอดมะระใส่ ไอ้
อะไรออมออมนี่เหรอนะ
แมงลัก แล้วก็หอมหัวแดง
ผักมันหลากหลายกว่าเดิมเลย
เยอะกว่าเก่านะ มาใส่เม็ด มะระขมเข้าไปอีกหน่อย
อืม
เป็นลูกเป็นลูกเลย
มันไม่รู้จะรสชาติไหนแล้วทีนี้
ไม่รู้ว่ากินกินดูว่ามันรส
แกงรวมแกงรวมแกงอ่อมรวม
รสชาติเหมือนเดิมเลย
แกงอ่อมรวม
ใบมะระหรือว่าอะไร
ใบมะระใบมะระ
อ๋อ
ใบแมงลักมะระ ผักหอมเปรย์
แสดงว่า
ผมผม
อาหารอาหารมั่วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้มั่วนะ
ไม่มั่วหรอก
ผักผักไอ้ตะปูตะปูก็ใส่กำหนึ่งผักไอ้แมงลักใส่ ไม่เกินกำ
<laughs> เปลี่ยนรสชาติใหม่ใช่ไหม
ใบชะพูมันน้อย
น้อยก็ใส่เพิ่มผักเข้าไป
มันเกิดไม่ทันมันป่งใบไม่ทัน
แล้วคุณกินบ่อยไม่ทันเลย
แต่ว่าเราจะทำนี่นะใครชอบผักเยอะนี่เอารวมเลยสมุนไพรลงไป มะระขม
รวมไปในหม้อเขาไม่เรื่องดีไง
แกงอ่อม
<laughs> ปลาลมิตรปลาลมิตรเลย
อ่อมรวมเลย ตลบจะได้ซื้อมาบ่อยๆเนาะ เอาเอาสูตรนี้แล้วพี่มัน แก้วเดียวมาที่เที่ยวนาเที่ยวทุนไหมมันอ่ะ
แต่ส่วนนี้ มันก็รสชาติมันดี แต่ไม่
น้ำมันนัวดีมัน
อืม น้ำหายแล้วน้ำไม่พอ
หายดีเลย
เออสั่งมาหมดที่ใส่ใส่น้ำไว้
น้ำไม่พอ
แกงอ่อมก็ไม่ใส่เยอะไม่ใช่แกงสดน้ำเนาะแกงอ่อมให้
มันเป็นหูปสงสัยเลย น้ำหมดก่อนตอนเนี่ยมันเป็นอีหยังอีหยัง
ร้อนเนาะร้อนอากาศมันร้อน
น้ำลายกินเขาเนี่ย
หิวหิว
ตอนมันอยู่หมดก่อนน้ำแกงอันนี้น้ำแกงจะหมดแล้วตอนยังยังคือเก่าอยู่
เคยกินข้าวสายกันไหมสิบโมงสิบโมงมากินข้าวนี่โอ้ตาลายแล้วใครฟ้องฆ่าแม่แล้ว
นี่มัน
ฟ้องฆ่าแม่แล้ว
มันก็ได้สดน้ำไหลบ่
อืม กินเบิ้งก้นลายกินเบิ้งก็ยัดเต็มเต็มมากมาจากวัดเนาะ กินเบิ้งก้นลายอย่าพ่อดูดันแม่อย่าพ่อได้แม่อะไรเนาะยัดเต็มเต็มเนาะ
มันเป็นหูปสงสัยอยู่เนี่ย
ข้าวเหนียว กินได้สามคำปุ๊บ โดนแดกแล้วน้ำไม้ปุ่มปากแล้ววังนั้น ตายแล้วแม่กินข้าวได้สามคำเปิ๊บตึงเลยเลย กูฆ่าแม่กู ตายเลยอาจารย์หน่อยเอ้ยแม่ตายเสียชีวิตไปแล้ว
เป็นไงส้มตำ เอาท่าไหม
ไม่รู้ว่า พอได้ไม่ก็ได้ก็กินแล้ว
มันอร่อยหรือว่ามันมีน้อย
แต่น้อยไม่ไม่สนใจว่าพี่กินหรอก
เคล็ดลับการทำอาหารให้อร่อยคืออย่าทำเยอะ
ทำให้กินหมดแล้วเขาก็ถามหาเอง
ทำแบบว่าเขาว่าให้ให้เขาอดอยากหน่อยใช่ไหม
ทำ ทำเอาเจาะหน่อยเดียวเนี่ย รับรองหมด
ในร้านอาหารหรูๆแพงๆนะ
ก็จะเล่มจันทร์
มันไม่ได้ใส่เยอะนะ
เขาเรียกว่า
เอาอีกรอบนึงนะ
เขาเรียกบอกคนบอกคนที่ไม่เกรงใจบอกว่ากูเอาให้หมดเลยใช่ไหม
ส้มตำหนึ่ง มากินลงไปสมุนไพรเนี่ย มะระผมเนี่ย เดี๋ยวมันสูญพันธุ์ก่อน
มากินเนี้ยตอนมันน่ะอย่าตักกระน้ำไหล
เอาสมุนไพรไปแล้ว เวลาบักไก่ตาหรืออะไรล่ะ
อยู่นะอยู่ในถ้วยนั่นละ
บักไก่ตาก็รู้ว่าไก่ตา น้องวัว วัววิ่งหนีเลยนะ
ที่หน้าอ้อมไปวะ พักเรือนดับแนวฮะ หาตัวแนวมาอ้อม
บดับยิ่งตัดยิ่งปงยิ่งตัดยิ่งยิ่งยิ่งออก
นะมา เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับอะไรมาให้อ้อมนี่
ออมได้พักมาลาแล้วมา เฮ้ย ใส่มะเขือพวงกะทิ
มันต้องขมขม
ร้อนว่ะ หิวน้ำเลยร้อนไง
เออ มะเขือพวงมะไอ้นั่นน่ะ แกงอ่อมแกงอ่อมปลาไหลเอามาซื้อมาเลยเดี๋ยวให้กินเบิ่งอยู่ว่าแซ่บบ่แซ่บ แกงอ่อมปลาไหลน่ะ
พี่สายทำเป็น
อืม แซ่บแน่นอนนะ
ผู้สั้นมีบ่เนาะปลาไหล มาใส่
ใส่มะเขือพวงเยอะๆมาลาลงมา
ไม่เอาปลาไหล
อืม
นี่ตลาดอีเกอร์เนี่ย
เดี๋ยวเฮาก็มีบ่
หน้าใต้ดินเนี่ยเห็นว่าร้านเวียดนามอยู่อยู่อยู่ข้างบนเนี่ยนะมันอยู่ฝั่งเนี่ย ฝั่งอยู่ทางลงใต้ดินไหมล่ะ ยังไม่อีกเดินไม่อีกเดินไม่อีกประมาณ
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรถึง
ติ๊กไว้ติ๊กไว้
มีร้านเวียดนามเมียเวียดนาม หัวเค้ก มีปลาไหล ปลาไหลแผลแล้วนะแผลเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเลย
ไอ้ก็ตอนไหน
เนี่ยตัวเท่านี้นะ
ตอนเช้าเหรอ
โอ้เห็นบ่อย ว่ามีคนกินปลาไหลว่าดี
ติ๊กไว้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์กินอ้อมปลาไหล
ที่เมื่อวานทุกินนะ
อาทิตย์ต่อไปอ้อมกบ
มันถ้าผมเห็นตู้เย็นอยู่ตรงไหนวะ ทำไม
ใช่ไหม
ได้
ตู้น้ำก็อยู่ฝั่ง
มันจะไม่เย็นมันไม่จะมากหรอก
ว่าหมกกบมันใช่ว่าหมกกบเลยดอกกล้วย
จำหมดแล้วดำหุ้มหน่อย
ใช่หรอใช่ไม่ต้องคิดเลย
แค่ท่องคิดไว้
หมูกล
หมกกบ สับละเอียดสับละเอียดแล้วมาใส่ใส่ปีใส่หยวกกล้วย ฝังนะเอาลงหอมหัวแดงลง ออกรสเผ็ดๆตะไคร้หน่อย
บอส
คลุกเข้าไปห่อมันหมด ได้แล้ว
ผมอย่างนี้ ฮะ
อยากเอาผักบุ้งไม่กินแม่งก็กินทีละคำ
อย่าบำรุงสายตาเด้ออย่าวางของนั่นนะ อย่าว่าบำรุงสายตา บำรุงตัว อาจารย์โดยมาแพร่พันธุ์ขยายเต็มน้อง
ทำมันลงทิ้งไว้เฉย
เวียดนามไปกับเวียดนามมาเกี่ยวเลย เวียดนามมาเอา ไปกวนนักล่ากับแสดงเนาะเอาไปแลกเราเนาะ ฝั่งไทยเนาะ แลกเหล้าเลย นักล่าเป็นกระสอบเลย
ๆตรงข้ามตรงข้ามโรงงานนั้นเขาไม่มีอะไรนะตรงนี้เขาเป็น
ฮะ
ตรงข้ามโรงงานนั้นไม่มีเลย
ข้างบนเหรอ
อืม
ข้างบน
ไม่มีแล้ว
เขาลอกฟังใหม่แล้วเราไปดู เขาทำ โรงงานไออิฐบล็อกอิฐแดง ข้างบนนะแต่ก่อนมันเป็นปลาบงบ่
อืม
อาจารย์ลอยเอามาจากหันละมาทิ้งไว้นี่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาจากนั้นมาทิ้งนี่ไว้
มาไหมพัดกับข้าวไปเก็บอยู่นั่นละ บ้านเก็บอยู่นั่นมาผัด มาลวกกิน ยามมันคุ้มมันได้ตาย
ใช่ยำกลุ่มมัน
ขึ้นไปบนมีสาปลาปลานิลเขาเนาะ หมาวิ่งมาใส่เลยห้าหกตัวเนาะ
อยู่ไหน
ตกขึ้นเลย
ปลาหน่อไม้
พวกเราไปจับ
ปลาหน่อไม้เต็มเลย ขึ้นไปเขา
หืม ขี่อาบน้ำมันก็ ตีหาอาบน้ำทางเลย รู้ไงทำไม
โอ้ ย่อยๆซาๆแล้วพี่น้อง โมชิบาย
ไม่เราไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน แน่นายอยู่ ใครก็มาดีปากไว้เนี่ย
จำได้คำเดียวเนี่ย
อันนี้ภาษาอีสานเนาะให้มันดีปาก
หืม
ภาษาอีสานไง
ทำไม
ให้ก็ไม่ดีปาก
อะไรก็ไม่เข้าใจ
วันนี้
เดี๋ยวว่าช่างกำลังกินข้าว
โคราชโคราชโคราชพี่กับน้องไปสิงคโปร์ด้วยกันนะคนหนึ่งพูดภาษาอีสานได้คนหนึ่งพูดไม่ได้ไม่ยอมพูดภาษาอีสาน
เอ้ย
พูดไม่เป็นเลย
นอนไปที่ไหน
หนึ่ง
จะนอนแล้วนอนก็นอนเลย
นอนนึกไปไหนเอาดี
ก็นอนแล้วก็นอนเลยจะไปไหน
เวลา เวลากลับไปตี
ๆสิงคโปร์กับตีบริยูนั่งเนาะ
อ๋ อย่อยๆซาๆพี่น้อง อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรครับ
คือบัวใส่
ตำมะม่วงกับเบิดบ่ตำมะม่วง
โอ้สำหรับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตำมะม่วงเดี๋ยวตาตำมะม่วงกัน ตำมะม่วงเดี๋ยวได้จาน
บ่ได้หมดจากอย่างอยู่
เขาบอกว่าตำเยอะไม่อร่อย